สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปติดตามความคืบหน้ากรณีแนนซี เพโลซี เยือนไต้หวันกันต่อ ล่าสุดจีนได้ตอบโต้สหรัฐอเมริกาด้วยการระงับความร่วมมือระหว่างจีนสหรัฐหลายโครงการ เพราะมีมติคว่ำบาตรแนนซี เพโลซี และครอบครัว เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวไชน่าซินหัวนิวส์รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ประกาศมาตรการตอบโต้กรณีแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาเดินทางเยือนภูมิภาคไต้หวันของจีน โดยไม่คำนึงถึงการคัดค้านอย่างหนักแน่นและการแสดงท่าทีอย่างจริงจังของจีนดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกการหารือของคณะผู้บัญชาการยุทธภูมิระหว่างจีนสหรัฐ สอง ยกเลิกการหารือการประสานนโยบายป้องกันประเทศระหว่างจีนสหรัฐ สาม ยกเลิกการประชุมข้อตกลงการปรึกษาทางทะเลทางทหารระหว่างจีนสหรัฐ สี่ ระงับความร่วมมือจีนสหรัฐด้านการส่งกลับตัวผู้อพยพผิดกฎหมาย ห้า ระงับความร่วมมือจีนสหรัฐด้านความช่วยเหลือทางกฎหมายในคดีอาชญากรรม หก ระงับความร่วมมือจีนสหรัฐด้านการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ เจ็ด ระงับความร่วมมือจีนสหรัฐด้านการต่อต้านยาเสพติด และ แปด ระงับการหารือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระหว่างจีนสหรัฐ ในวันเดียวกันนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนประกาศว่าจีนมีมติการคว่ำบาตรแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาและสมาชิกครอบครัวที่ใกล้ชิดของเธอตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อตอบโต้การกระทำยั่วยุอย่างร้ายแรงของเธอ โฆษกกระทรวงระบุว่าเพโลซียืนกรานเยือนไต้หวันโดยไม่คำนึงถึงข้อวิตกกังวลและการคัดค้านอย่างหนักแน่นของจีน ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนบ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนเหยียบย่ำหลักการจีนเดียวตลอดจนคุกคามสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันอย่างร้ายแรง ครับกรณีไต้หวันนับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของจีนซึ่งสหรัฐอเมริการู้ดีแต่ก็ยังดึงดันแสดงว่ามีเจตนาที่จะยั่วยุหากจีนไม่ตัดใจหยุดเรื่องนี้เสียแต่บัดนี้มันก็จะนำไปสู่การตอบโต้ไปมาระหว่างกันมากขึ้นนั่นหมายความว่าจะเข้าแผนของสหรัฐอเมริกาซึ่งจริงๆแล้วก็คือสงครามจิตวิทยาของสหรัฐอเมริกานั่นเองและเชื่อว่าสหรัฐคงไม่หยุดแค่นี้แต่ยังมีกรณีให้จีนต้องปวดหัวอีกไม่ว่าจะเป็นกรณีทิเบตซินเจียงหรือแม้แต่ฮ่องกงที่อาจจะปะทุขึ้นมาอีก ก็ได้แต่หวังว่าในที่สุดแล้ว สถานการณ์ของเอเชียจะไม่ลุกลามใหญ่โตขยายไปเป็นสงครามโลกครั้งที่สามนะครับ